จอกประลัย บทที่หกสิบสามพิชิตจอมก่อกิ้งรอบบริเวณบังเกิดเสียงแผดดาเสียงกระแสพลังแหวกฝ่าอากาศแต่ราชบุตรดาบทองขายไม่ได้ยินก็ปานร่างไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยโบยอิริงยังคงก้าวเนิบหน้ามาระยะห่างย่นจากแปดเชียเป็นห้าเชียราชบุตรดาบทองเฝ้าถามไถ่ตัวเองไม่หยุดยั้ง สมควรลงมือแล้วเราจะรอให้มันคุกคามเข้าใกล้มาอีกหรือแต่แล้วมันก็ไม่ลงมือทางนี้เพราะพลังฝีมือโบยอิริงตอนนี้เหนือล้ำกว่ามันระยะห่างยิ่งย่นใกล้ลงความหวังรอบรุสลายก็ยิ่งเพิ่มผลขึ้นโบยอิริงเสิร์ฟท้ามาอีกสองก้าวทั้งสองฝ่ายจะย่นใกล้เข้ามาเป็นสามเชียราชบุตรดาบทองพันก้าวขึ้น ผู้แซ่บวยพวกเราจะหักล้างกันอย่างไร บวยอิริงชะงักเท้าลงกล่าวว่า ท่านมีโอกาสลงมือเพียงครั้งเดียวมิทันจบคำราชบุตรดาบทองพันตวาดว่าถูกต้อง เสียงดังกระบวนท่าใช้ออกจู่โจมด้วยท่าเพ่งซัวติ่งไหตรายภูผาถมทะเลพลังฝ่ามืออันหนักหน่วงแกร่งกร้าวกระแทกกระทันใส่โศกบวยอิริงอย่างเร่งร้อนบวยอิริงคิดไม่ถึงว่าราชบุตรดาบทองมีร้อยตนกล่าวจบความก็รอบจู่โจมใส่ต้องแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองสะกิดเท้าโผล่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแววเสียงดังคว้ากเศษผ้าสีขาวชิ้นหนึ่งโถกพลังฝ่ามือราชบุตรดาบทองห่อปลิวไปสิบกวากลับเป็นเศษผ้าที่ขาดวินจากเสื้อผ้าบวยอิวริง ราชบุตรดาบทองตาสบกายอำมหิตดุจสัตว์ป่าช้อนตามองบวยอิวริงที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศตวาดว่าผู้แซ่บวยเราไม่มีโอกาสจู่โจมเพียงคราเดียวเจ้ากลับไม่มีโอกาสแม้สักครั้งเดียวเสียงขาดคำตวาดฟาดฝ่ามือทั้งสองขึ้นไปผนึกเป็นโนสมอันปั่นป่วนโหมหอบใส่บวยอิวริงตอนนี้ลอยตัวอยู่กลางอากาศปราจากที่อย่างเท้าส่งกายคำนวณตามเหตุผลบวยอิวริงไม่สามารถหลบเลี่ยงเด็ดขาดดังนั้นราชบุตรดาบทองจึงกล่าวคุยโอ มิคาดขณะที่พลังฝ่ามือราชบุตรดาบทองห่างจากท้องน้อยบวยอิวริงมิถึงสามเชียลานที่กลางอากาศของบวยอิวริงผ่านเตียงกาเที่ยวหนึ่งเปลี่ยนไปสะอยู่ร่างเท้าอยู่บนผลักสองมือออกต้านปะทะกับพลังฝ่ามือจากเบื้องล่างโครมราชบุตรดาบทองรู้สึกสองแขนชาด้านไม่อาจหดพับกลับมาสองเท้ากลับจมลึกลงในพื้นหินกว่าสองนิ้วร่างที่กลางอากาศของโบยอิริงสายงนเงเล็กน้อยจากนั้นทิ้งร่างลงสัมผัสพื้นห่างจากราชบุตรดาบทองห้าเชีย ราชบุตรดาบทองสูดลมหายใจลึกๆหลังสองแขนกลับมาเขม่นมองบวยอิริงอย่างเงียบงันบวยอิริงกล่าวอย่างเยือกเย็น โอกาสเพียงครั้งเดียวของท่านผ่านพ้นไปแล้วข้าพเจ้าไม่ประเมินพฤติการของท่านสูงส่งไปแต่น่าเสียดายที่การจู่โจมของท่านไม่ประสบผลกล่าวจบสาวเท้าหาราชบุตรดาบทองอีกคราอีกด้านหนึ่งนักพจน์วิปราชและจอมเท่าเทียนฟ้าแยกย้ายจู่โจมใส่ดัชนีมรณะกับฉลามทะเลเริ่มสามารถตึงสถานการณ์ได้ส่วนชายกันที่ร่วมทางมากับราชบุตรดาบทองล้วนถูกคนของตำหนักหงทองประหัตประหารไปสิ้นนงครานหงทองและหงอีเพีย ยืนหยัดอยู่ทางเบื้องหลังบวยอิริงห่างประมาณหนึ่งวาขณะนั้นระยะห่างห้าเชียยนไกลไปสามเชียอีกราชบุตรดาบทองพอช้อนตาขึ้นพอดีเดือบแลเห็นดาวนีทั้งสองพระมังเกิดปฏิภาณวูบก้าวอย่างร้อนรุ่มพวกเจ้าอย่าทำร้ายพวกนางบวยอิริงสถานใจเล็กน้อยแต่แล้วฉุกใจคิดตาทอประกายอำมหิตวูบพันเหลียวหน้ากลับไปด้านหลังเดี๋ยวนี้ทั้งสองแตกตื่นตกใจยิ่งร้องโพ่งว่าระวังมิทันจบคำราชบุตรดาบทองพันกระแทกฝ่ามือออกด้วยท่าเกียร์ทิวรี่หงและลอกถลายฟากฝั่งจากนั้นเจตวาดสำทับว่านี่ไม่ใช่โอกาสอีกครั้งหนึ่งเหรอพึ่งขาดคำสองแขนที่ปล่อยห้อยลงแนมตัวของบอยอิริงพันตวัดลังขึ้นสะบัดฟาดออกบอยอิริงยังไม่เบือนหน้ากลับแต่สภาวะฝ่ามือพอใช้ออกกับเผชิญกับพลังฝ่ามือราชบุตรดาบทองพอดีเสียงระเบิดดังเกิกก้องภาษากเสียงราชบุตรดาบทองครางหนักๆปลายพลังแต่กระจายกระจายคล้ายเป็นพายุหอบพัดราชบุตรดาบทองเซตึงๆไปห้าหกเก้ามือซ้ายกุมทรวงอกมุมปากปรากฏโลหิตสีแดงฉานไหลซึมออกมาตัดกับใบหน้าอันขาวซีดจึงสุดตาเป็นพิเศษบอยริงเบือนหน้ากลับมากล่าวเสียงเนิบนาบท่านไม่บังควรละเลยลืมเลือนว่าข้าพเจ้ายังสงบเยือกเย็นกว่าท่านมากนักกับคิดใส่คนที่เบื้องหลังเราหลอกลวงข้าพเจ้าในได้ทราบว่าข้าพเจ้าสามารถสดับฟังความเคลื่อนไหวรัศมีหนึ่งวาได้เหล่านี้ทั้งสองขายใจลงแต่อดตัดพ้อตำหนิในใจมิได้อาจบางทีพวกนางเห็นว่าโบยริงไม่บังควรเสี่ยงอันตรายปานนี้ราชบุตรดาบทองกล่าวเสียงเย็นชาผู้แซ่บวยก่อนที่จะสยบเราล้มลงเจ้าอย่าได้ลำพองพยองไปบวยริงกล่าวยังเฉยชาท่านเข้าใจว่าสามารถตลับข้าพเจ้าอีกกี่ฝ่ามือความนี้เราสองล้วนไม่อาจคาดคำนวณได้แต่ที่แน่นอนคือต่างมีฝ่ายหนึ่งทอดร่างไปซากศพอยู่ที่นี้ตลอดกาลเอ่ยถึงตอนนี้พันแววเสียงนักพจน์วิบราชหัวเราะดังสนั่นกล่าวว่า พี่ท่านขออำลาแล้วจากนั้นเป็นเสียงดัชนีมรณะอันยู่ไหแผดร้องหวยหวนราชบุตรดาบทองหน้าแปรเปลี่ยนไปในยามนั้นแววเสียงฉลามทะเลแผดลองบ้างหมวยอิริงทราบดีว่าจอมเท่าเทียนฟ้าล้วนฆ่าคนโดยไม่ส่งเสียงจึงกล่าวราชบุตรดาบทองข้าพเจ้าเห็นว่าท่านไม่อาจต้านรับข้าพเจ้าแม้สักฝ่ามือราชบุตรดาบทองเห็นห้าเท่าตกตายไปสิ้น สำนึกว่าเหตุการณ์ในวันนี้ต้องประสบเพศภัยมากกว่าวาสนาพมาเกิดความคิดแหวงกัดขึ้นกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดผู้แซ่บวยบัดนี้ถึงเวลาพิสูจน์ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของเราสองแล้ว ข้าพเจ้ากลับเห็นว่าที่ท่านต้านรับการจู่โจมครั้งท้ายจากเราแล้วหากแม้นท่านยังรอดชีวิตได้ข้าพเจ้าจะไม่จู่โจมครั้งที่สองอีกราชบุตรดาบทองฉุกใจคิดกล่าวว่าวาจาของเจ้ายึดถือเป็นสัจจะ ชนชาวตะงวนล้วนทราบว่าข้าพเจ้าไม่เคยตบัดสัตย์คืนคำท่านนับว่ารู้ดีแต่แซงถามชัดๆราชบุตรดาบทองตวัดกล้องสวัดฟาดฝ่ามือใส่โศกโบยริงตวาดว่าเราต้องการคำรับรองจึงให้เจ้ากล่าวจากปากมาเสียงขัดคำพลังฝ่ามือก็ทะลักถึงตัวโบยริงเลิกคิ้วเรียวงามผลักฝ่ามือออกต้านปะทะโดยไม่ขบคิดราชบุตรดาบทองนิสัยเยือกเย็นลึกซึ้งตอนจู่โจมใส่โบยริงก็มาเกิดความคิดหมายหลบหนียามนั้นดันสองแขนคืนกลับปลายเท้าสะกิดพื้นคิดสัตว์พุ่งถอยไปด้านหลังแต่มันกลับลืมนึกถึงพลังการฝึกปือของโบยอิริงเสียงโครมดังกึกก้องราชบุตรดาบทองปลิวกระเด็นไปจึงกระแทกลงบนพื้นสภาพการต่อสู้อันสับสนนับว่าหยุดยั้งยุติโบยอิริงกวาดตามองซากศพที่ฟุบระเนระนาดคราบโลหิตที่แปดเปื้อนเนืองนองและดาบทองสะท้อนประกายระยิบระยับนอกบริเวณจากนั้นจึงจ้องจับอยู่บนร่างราชบุตรดาบทองขณะนั้นสตรีชราสังกัดตำหนักหงทองทั้งสิบนางล้วนห้อมล้อมอยู่รอบกายนงครานหงทองและหงอีเพีย หนึ่งในจำนวนนั้นกำลังกล่าวเบาต่อนงครานหงทองขายรายงานเรื่องราวใดราชบุตรดาบทองที่นอนหงายขยับร่างอย่างยากเย็นสองแขนยันพื้นดินหนุนล่างลุกขึ้นทีละนิ้วแต่แล้วล้มหงายลงอีกกระทำครั้งแล้วครั้งเล่าจบจนยันกายลุกขึ้นนั่งก็สูญเสียเวลาไปชั่วน้ำเดือดสีหน้ารุณีทั้งสองเริ่มเคร่งเครียดจริงจังลงขายรับทราบเหตุการณ์ร้ายแรงใดแต่โบยอิริงหารุ่งรู้ไม่โบยอิริงเพ่งมองราชบุตรดาบทองที่หน้าซีดเผือดปกเสื้อแปดเปื้อนคราบโลหิตเป็นยอมใหญ่กล่าวว่า ในที่สุดเราท่านก็มีฝ่ายหนึ่งล้มลงเพียงแต่หาใช่ข้าพเจ้าไม่ ราชบุตรดาบทองแค่นรออย่างยากเย็นกล่าวว่า ผู้แซ่บวยหากแม้นเราเป็นเจ้ารับรองไม่ละเว้นโอกาสกำจัดเพศภัยภายหน้าครานี้โบยริงกล่าวอย่างเฉยชา หากแม้ข้าพเจ้าคาดเดาไม่ผิดตอนนี้ท่านกระทั่งเรี่ยวแรงลุกขึ้นก็ไม่มีที่นี้อยู่กลางเทือกทิวเขาท่านยังสามารถออกไปหรือ เราสามารถโคจรลมปราณรักษาบาดเจ็บ บวยอิริงกล่าวอย่างเยือกเย็น ท่านก็สำนึกทราบอาการบาดเจ็บของตัวเองข้าพเจ้าก็มั่นใจในพลังฝ่ามือของตนท่านอย่าได้ถือดีสืบไปข้าพเจ้าขออวยพรให้ท่านโชคดีจบคำหันกายสาวเท้าเข้าหานงคานหงทองและพวกหงอีเพียพอเห็นบวยอิริงหันล่างมาก็ร้องโพ่งว่าลิงกอกอพวกเราตกอยู่ในวงล้อมแล้วบวยอิริงตะลึงรานวูบจากนั้นคมใจเยือกเย็นลงกล่าวว่าข้าพเจ้าสำนึกว่าเทพบุตรมหันนบสมควรปฏิบัติการแต่แรกพวกมันรอจนบัดนี้จึงเคลื่อนไหวกับเหนือความคาดหมายข้าพเจ้านักนงครานหงทองกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว แต่พวกมันละเลยลืมเลือนว่าคนของตำหนักหงทองก็อยู่ที่นี้สัตว์ปีกของเราสามารถบรรทุกผู้คนทะลวงฝ่าวงล้อมนักพจน์พิปราชพอฟังต้องรอบทอดถอนใจคุ้นคิดขึ้นครานี้ท่านนับว่าเปลืองสมองมากความเทพบุตรมหันนบลงรู้นิสัยใจคอบวยอยู่นิ่งเป็นอย่างดีแม้ทราบว่าคนของตำหนักหงทองอยู่ที่นี้ยังคงโอบล้อมไว้ทางนี้เพราะทราบดีว่าบวยอุลิงต้องไม่หลบหนีศัตรูเด็ดขาดบวยอุลิงพันฉุกใจคิดกล่าวว่า โกเนียเทพบุตรมหันนบเป็นผู้นำกำลังยอดฝีมือโอบล้อมเข้ามาหรือใด นงครานหงทองใส่หน้ากล่าวว่าตอนที่คนของตำหนักหงทองโดยสารเยี่ยวมาหาได้พบเห็นมันไม่กลับเห็นบุคคลอีกผู้หนึ่งบวยเริงเห็นนงครานหงทองสีหน้าหวั่นไหวไม่สงบทราบดีว่าบุคคลอีกผู้หนึ่งที่นางเอ่ยอ้างถึงต้องมีความเป็นมาใหญ่หลวงนักจึงกล่าวโกนี้รู้จักบุคคลนั้นหรือไม่ ชนชาวบุดิมล้วนเคยได้ยินชื่อฉายามันแต่น้อยครั้งจะประสบพบผ่านมันคือต่วนหุนอุย แพทย์ปิดวิญญาณสิ่งอึ้งนักพจน์วิปราชพอฟังสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปโพ่งว่า แพทย์ปิดวิญญาณสิ่งอึ้งอย่างนั้นพวกมันคงไม่เพียงอาศัยกำลังคนลุกลานมากระมังหงอีเพียกล่าวเสริมขึ้น ถูกต้องแพทย์ปิดวิญญาณมีความสามารถใช้พิษเป็นเอกในแผ่นดินแสดงว่าคิดแพร่พิษทำลายพวกเราลิงกอกอพวกเราใหญ่ต้องพัดเข้าหลุมพรางผู้อื่นเล่า ใจกลางฝ่ามือโบยอิริงปรากฏเหงื่อไหลซึมแต่สีหน้ายังคงเป็นปกติตนไม่อาจหลบหนีด้วยจิตขาดเขา ทางนี้เพราะหากมิสามารถต้านทานรับแพทย์ปิวิญญาณก็มีอาจประหารเทพบุตรมหันนบตลอดกาลโบยอิริงกวาตาผ่านหน้าหงอีเพียจ้องจับอยู่บนใบหน้านงครานหงทองกล่าวว่า มิทราบจะมีผู้ใดรวมทางมากับแพทย์ปิวิญญาณ ยังมีเก้าเจ้าสำนักมาตรฐานโบยอิริงตาซาบกายเยียบกล่าวว่า หมายความว่าสหายร่วมแนวชาวตงวนล้วนเร่งรุดมาคาดว่าเทพบุตรมหันนบย่อมอยู่ในจำนวนนั้นด้วยโกเนียพวกท่านสมควรไปแล้วนงครานหงทองหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องโพ่งว่า ท่านไม่ไปด้วย ในเสียงกล่าวตาคู่งามสัปกาพิสดารเพ่งมองหน้าโบยอิริงเขม็งนิ่งโบยอิริงพอประสานตากับนางถึงกับสถานใจวูบตนดูออกว่าส่วนลึกของประกายตานางคล้ายหมายความกระไรแต่ตนก็ไม่อาจรับไว้เบือนสายตาจากนางกล่าวว่า ถูกแล้วข้าพเจ้าต้องการรอพบผ่านเทพบุตรมหันนบหงอีเพียพันสลัดอุดจากการยึดกุมของนงครานหงทองถาโถมถึงเบื้องหน้าโบยอิริงกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว ข้าพเจ้าก็ไม่ไปโบยอิริงร้องโพ่งว่าเพียม้วยท่านรู้สึกว่าคู่ควรหรือ ตาคู่งามหงอีเพียพันปรากฏหยาดน้ำเอ่อคอกล่าวอย่างหดหู่ ลิงกอกอการก่อนท่านไม่ได้ถามไถ่ข้าพเจ้าเช่นนี้ห่างกันเพียงไม่กี่เดือนท่านกลับแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ท่านหาได้ถนอมสิ่งที่ข้าพเจ้ามอบต่อท่านอีกโบยริงเพ่งตามองกงจู้อันโสภาสคารตนทั้งนี้เพราะถนอมสิ่งที่นางมอบต่อตนจึงไม่อาจให้นางเสี่ยงอันตรายรวมกับตนในที่นี้ดังนั้นฝืนยิ้มกล่าวว่า เพียม้วยหากแม้นท่านเชื่อว่าข้าพเจ้าแปรเปลี่ยนไปจริงๆข้าพเจ้าเอ่ยสืบต่อก็หาประโยชน์ไม่ได้เวลาจะพิสูจน์ทุกสรรพสิ่งท่านสมควรไปแล้วหงอีเพียใส่หน้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ไปจากท่านเด็ดขาดเจ๊เจ๊พวกท่านไปเถอะนงครานหงทองกล่าวเสียงอ้อยอิง บวยกงจื้อไม่ต้องการรับการช่วยเหลือจากพวกเราแม้แต่น้อยนิดหรือ โอเนี้ยเห็นว่าเพียงเพราะเราบวยอิริงท่านก็ตั้งโตไปศัตรูกับบุริมตงหวนนับว่าคู่ควรหรือสตรีชราในบริเวณรู้รับรู้เรื่องอาภัพอับภาคของผู้ตำหนักหงทองรุ่นก่อน ยามนี้เห็นผู้เป็นเสี่ยวเจียเปี่ยมความระทดหดหู่ต่างเข้าใจคนในใจของนางสตรีชราที่รายงานสถานการณ์ต่อนงคารหงทองในตอนแรกพันกล่าวว่าบวยกงจื้อตำหนักหงทองไม่เคยคบค้าหาสู่กับชนชาวตงหวนพวกเราเมื่อนั่งรถมาย่อมคำนึงถึงผลสุดท้ายไปอย่างดีเพียงไม่ทราบบวยกงจื้อที่ยอมรับไมตรีจากตำหนักหงทองหรือไม่ บวยริงล่อพงผ่านดานใจกล่าวว่า ไมตรีอันลึกล้ำของท่านข้าพเจ้าย่อมต้องรับไว้แต่หวังให้ทุกท่านไปจากที่นี้ในบัดดล ดำเนินแผนโอบกระนาบซ้ำอยู่รอบนอกอีกวงหนึ่งนงครานหงทองกล่าวเบา ท่านเล่าบวยอิริงคุณคิดวิธีชักนำพวกนางจากไปได้กล่าวว่า ตอนอยู่ในวิมานเทพเจ้าบูข้าพเจ้าเคยรับประทานตัวยาชนิดหนึ่งไม่ว่าพี่ใดก็ไม่อาจก้ำกายดังนั้นคิดหลอกล่อพวกมันอยู่ที่นี้ให้พวกมันโอบล้อมเข้ามาพวกท่านจึงสามารถโอบขนาดซ้ำอีกชั้นหนึ่งหงอีเพียถามโพ่งว่า ท่านหลอกลวงข้าพเจ้าในใต้ล่าไหนเลยมีตัวยาป้องกันพิษนานาบวยอิริงสถานใจวูบกล่าวว่า เพียมวยข้าพเจ้าไหนเลยเคยหลอกลวงท่านถ้าไม่เชื่อก็ถามไทยห้างเทนหงดูมันพำนักร่วมกับข้าพเจ้าในวิมานที่พระเจ้าบูถึงหนึ่งปีจอมเท่าเถียนฟ้าห้างเทียนหงจ้องมองผู้เป็นนายเด็กอย่างลึกซึ้งมันทราบว่าบวยอิริงต้องการให้มันกล่าวกระไร แต่มันก็สำนึกดีว่าในวิมานที่พระเจ้าบูหามีตัวยาป้องกันพิษนานาใดไม่